เวลาเราพูดถึงการทำนายผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะนึกถึงซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ใช้ข้อมูลสถิติมากมายมาวิเคราะห์ใช่ไหมครับ แต่ว่ามีแฟนบอลคนหนึ่งในเว็บบอร์ดพันทิปที่คิดต่างแบบสุดขั้วเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำทำนายของเขากัน ที่บอกเลยว่ากล้าท้าชนทุกสถิติ มาดูกันครับว่ามุมมองของมนุษย์เราเนี่ยจะเป็นยังไงเมื่อต้องมาเจอกับตรรกะของเครื่องจักร เปิดมาประโยคแรกก็ชัดเลยครับ นี่คือจุดยืนของผู้เขียนกระทู้ท่านนี้เลย คือประกาศตัวชัดเจนว่าขอคิดต่าง ขอสวนกระแสทุกคำทำนายที่มาจากข้อมูลล้วนๆ ซึ่งนี่แหละครับ คือแกนหลักของการวิเคราะห์ทั้งหมดที่เราจะมาดูกันในวันนี้ เราจะมาไล่เรียงกันไปเลยนะคะว่าในมุมมองของแฟนบอลท่านนี้เนี่ยเขามองภาพรวมของลีกในฤดูกาล 2025-2026 ไว้อย่างไรบ้าง ตั้งแต่ทีมไหนจะลุ้นแชมป์ไปจนถึงทีมไหนที่จะกลายเป็นม้ามืดสร้างเซอร์ไพรส์ โอเคครับ มาเริ่มกันที่โซนบนสุดของตารางกันก่อนเลยกับโซนลุ้นแชมป์ ซึ่งในสายตาของผู้เขียนท่านนี้นะครับ มีแค่ 3 ทีมเท่านั้นที่มีศักยภาพพอที่จะไปถึงตำแหน่งแชมป์ได้ และนี่คือ 3 ทีมที่ว่าครับ เขาทำนายว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะคว้าแชมป์ไปครอง ตามมาด้วยลิเวอร์พูลในอันดับที่ 2 และเชลซีในอันดับที่ 3 เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกเหตุผลของแต่ละทีมกันดีกว่า ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ตามโพยนี้เลยนะครับ แชมป์พรีเมียร์ลีกจะตกเป็นของแมนเชสเตอร์ซิตี้คำถามคือทำไมล่ะ คือหัวใจสำคัญเลยนะ ที่ผู้เขียนเขายกมา ก็คือเรื่องของความสมดุลในแดนกลาง เขาเชื่อว่าการที่ซิตี้ได้ตัวไรเดอร์สมาเล่นคู่กับโรดี้เนี่ย มันจะทำให้ทีมสมบูรณ์แบบมาก แล้วสิ่งนี้แหละครับจะทำให้พวกเขามีเกมรับที่ดีที่สุดในลีก ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญสู่การเป็นแชมป์ ถึงแม้ว่าเกมรุกอาจจะดูdrop ลงไปบ้างถ้าไม่มีเดบรอยก็ตาม ขยับมาที่ทีมอันดับ 2 กันบ้างครับ นั่นก็คือลิเวอร์พูล จุดที่ตัดสินแชมป์กันเลยเนี่ย มันคือการวัดกันระหว่างเกมรับที่ดีที่สุดของแมนซิตี้กับเกมรุกที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลครับ ซึ่งผู้เขียนเขาฟันธงเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เกมรับที่เหนียวแน่นของซิตี้จะเป็นฝ่ายชนะเกมรุกที่ดุดันของลิเวอร์พูลไปได้ เพราะเกมรับของลิเวอร์พูลยังดูมีช่องโหว่อยู่ และทีมสุดท้ายในกลุ่มลุ้นแชมป์นี้ก็คือเชลซีครับ ทีมที่เขามองเป็นเหมือนตัวแปรสำคัญ เป็น wild card ของลีกเลย ภาพของเชลซีในฤดูกาลนี้เนี่ยถูกมองว่าเป็นทีมพลังหนุ่มที่น่ากลัวมากนะ คือถ้าวันไหนเข้าฝักขึ้นมาเนี่ยสามารถล้มได้ทุกทีมเลย แต่ในขณะเดียวกันก็พร้อมจะไปสะดุดกับทีมเล็กๆ ได้เหมือนกัน ปัญหาสำคัญเลยคือความสม่ำเสมอ ซึ่งอาจจะยังเร็วไปหน่อยสำหรับฤดูกาลนี้ แต่ในอนาคตนี่ไม่แน่เลยครับ เอาละครับ เราพักเรื่องแชมป์ไว้ก่อน ขยับลงมาจากหัวตาราง มาดูการต่อสู้ที่บอกเลยว่าดุเดือดไม่แพ้กัน นั่นก็คือการแย่งตั๋วไปเล่นฟุตบอลยุโรป และคำถามที่หลายคนคงอยากรู้ที่สุด แล้วทีมใหญ่อย่างอาร์เซนอล แมนยูไนเต็ด หรือว่าสเปอร์สล่ะครับ พวกเขาไปอยู่ตรงไหนในการทำนายครั้งนี้ นี่คืออันดับที่เหลือในท็อป 7 ครับ อาร์เซนอลจบที่ 4 แต่ที่เซอร์ไพรส์แบบสุดๆ เลยก็คือคริสตัลพาเลสที่ถูกมองว่าจะจบถึงอันดับ 5 เลยทีเดียว ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและท็อตแนมตามมาเป็นอันดับ 6 และ 7 ครับ สำหรับอาร์เซนอลเนี่ย เป็นคำทำนายที่น่าสนใจมากนะครับ คือถึงแม้ว่าจะคว้าตั๋วใบสุดท้ายไปแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จ แต่ผู้เขียนเขามองว่าฟอร์มโดยรวมอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คาดหวัง และมันอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งผู้จัดการทีมหลังจบฤดูกาลได้เลยนะ และนี่คืออันดับที่ช็อกที่สุดในคำทำนายชุดนี้แล้วครับ อันดับ 5 ใครจะไปคิดล่ะครับว่าคริสตัลพาเลสจะถูกทำนายให้จบสูงขนาดนี้ เหตุผลที่เขาให้ไว้ก็คือ เขามองว่าการที่ทีมคว้าแชมป์ FA คัพมาได้เนี่ย มันเหมือนการปลดล็อกศักยภาพและความมั่นใจของทีมไปเลยทำให้ตอนนี้พวกเขาพร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นมาท้าชิงพื้นที่ยุโรปแบบเต็มตัว ส่วน 2 ทีมที่ต้องอกหักพลาดตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกไปก็คือแมนยูไนเต็ดที่ถูกมองว่าจะไปแผ่วเอาในช่วงท้ายๆ เพราะปัญหาในแนวรับยังไม่ถูกแก้ไข ส่วนสเปอร์สก็ถูกมองว่าการฝากความหวังไว้ที่กองหน้าคนเดียวอย่างริชาร์ลิซอนเนี่ย มันเป็นความเสี่ยงที่สูงเกินไปสำหรับการจะลุ้นท็อป 4 ยาวๆทางฤดูกาล มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของการวิเคราะห์ครั้งนี้กันอีกครั้ง และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่บทสรุปสุดท้ายครับ มันคือการเดิมพันที่สวนทางกันอย่างสิ้นเชิง ระหว่างมุมมองของแฟนบอลที่เชื่อมั่นในเกมรับของแมนเชสเตอร์ซิตี้กับข้อมูลมหาศาลของซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่เทใจให้กับเกมรุกของลิเวอร์พูล สุดท้ายคำถามที่น่าคิดก็คือ ระหว่างสัญชาตญาณกับมุมมองของแฟนบอลที่ดูเกมมาตลอด กับการวิเคราะห์ข้อมูลอันซับซ้อนของเครื่องจักรคำตอบของใครจะแม่นยำกว่ากัน เรื่องนี้ก็คงต้องรอให้ฤดูกาลจบลงนั่นแหละครับ ถึงจะได้รู้คำตอบกัน